กราบสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันอีกครั้งนะครับก็กลับมาพบกับบทวิเคราะห์บอลกับทีมงาน Duballclub กันเป็นประจำกันอีกเช่นเคยและสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด รอบชิงชนะเลิศอันดับ สาม ระหว่างช้างศึกทีมชาติไทยพบกับทีมลิมโบทีมชาติตรินิแดดและโตเบโกที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย สำหรับสถิติการพบกันของทั้งสองทีมก็เจอกันมาหนึ่งนัดและเป็นทางทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ ส่วนด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมสำหรับเจ้าบ้านทีมชาติไทยของกุนซือมาโน่โพกิ้งผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง แพ้ สาม ส่วนเกมล่าสุดรายการนี้แพ้ดวลจุดโทษมาเลเซียไป สามประตูต่อ ห้า มาสภาพทีมเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานชนาธิป สรงกระสินธ์ที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บจากเกมนัดล่าสุดเพียงรายเดียวขณะที่แผนการเล่นคาดเตรียมจัดมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมอัครกุลลงเฝ้าแนวรับสี่ใช้นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม พรรษาเหมวิบูลย์ กฤษดากาแมนกับธีรทรบุญมาทันลงทำหน้าที่สองมิดฟิลด์รับวังทิติพันธ์พ่วงจันทร์กับวีระเทพป้อมพันธ์คอยปักหลักในแดนกลางและใช้สามมิดฟิลด์ลุกสุภโชคสารชาติสุมัญญาปุริสายกับบดินทร์ผาลาคอยปั่นเกมลุกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าสุภชัยใจเด็ดที่จะออกสตาร์ทล่าตะข่ายในแดนหน้าส่วนด้านความพร้อมทีมชาติตรินิแดดและโตเบโกของกุนซือเองกัสอีฟผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง ส่วนเกมล่าสุดในรายการแพ้ทาจิกิสถานไป หนึ่งประตูต่อ สอง มาสภาพทีมเกมนี้ไร้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนผู้เล่นหลักพร้อมลงสนามโดยแผนการจัดทัพคาดเตรียมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นมาวินฟิลิปลงเฝ้าแนวรับสี่ใช้อาวินโจนเชลดอนบาโตออเบเดวิดกับเคสตันจูเลียนลงทำหน้าที่สองมิดฟิลด์รับวางนิเวลแฮกชอกับโนอาพาวเดอร์คอยปักหลักแดนกลางและให้สามมิดฟิลด์ลุกอาจานีฟอร์จูนเควินโมริโนและยูดากาเซียคอยปั่นเกมลุกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าเลวี่กาเซียที่จะลงปิดเกมหน้าตะข่ายในแดนหน้า ทัศนะก่อนเกมคู่นี้สำหรับเจ้าถิ่นทัพช้างศึกทีมชาติไทยหลังนัดล่าสุดเสมอมาเลเซียในเวลา เก้าสิบ นาทีมา หนึ่งประตูต่อ หนึ่ง ก่อนจะมาพลาดท่าแพ้การดวลจุดโทษไป สามประตูต่อ ห้า ส่วนทีมชาติตรินิแดดและโตเบโกเองก็เพิ่งจะโดนทาจิกิสถานเฉือนเอาชนะไป สองประตูต่อ หนึ่ง ทำให้นัดนี้ต้องมาชิงอันดับ สาม กับทีมชาติไทยอย่างไรก็ตามเมื่อเทียบชื่อชั้นอันดับโลกคงต้องยกให้กับทีมชาติตรินิแดดและโตเบโกที่ดูมีภาษีที่ดีกว่าแต่หากมองในเรื่องมาตรฐานฟุตบอลหรือศักยภาพของผู้เล่นยังเชื่อว่าทั้งสองทีมอยู่ในระดับที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันทำให้เกมนี้คาดว่าจะสู้กันได้อย่างสนุกสูสีและมีโอกาสออกได้ทั้งสามหน้าทว่าเกมนี้ทัพช้างศึกไทยได้ลงเล่นในบ้านเชื่อว่าด้วยเสียงเชียร์หนุนหลังของแฟนบอลจะเป็นแรงใจช่วยให้ขุนพลช้างศึกนั้นเอาชนะไปได้ในที่สุด ผลสกอร์ที่คาดไว้ทีมชาติไทยชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยทุกท่านมาด้วยอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ